สวัสดีครับผมแบงค์สามเหลี่ยมออโต้มาแล้วครับมาแล้วนะ ผมมาแล้วครับ วันนี้มาพร้อมกับรถคู่ใจ รถแบรนด์ยอดนิยมครับผมวันนี้ตัวนี่คือ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ นะครับตัว Z นะ เกียร์ธรรมดา สี่ ประตู แล้วผมบอกว่าคันนี้นะลูกค้า ถูกกว่าป้ายแดงถึงเกือบ สามแสน บาท ใครไม่ดูไม่ได้แล้วนะ ใครไม่ดูไม่ได้แล้วเพราะสี่ประตูคันนี้คุ้มค่ามาก เป็นรถบ้านมือเดียว รถบ้านแท้ๆครับผม มาชมกันครับผมมาเลยนะ นี่ครับ Isuzu นะ คันนี้บอกแล้วว่าเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า เครื่องดีเซลนะครับ ไฟหน้า Daytime Running Light Projector นะ กระจังหน้าโครเมียมสไตล์ Isuzu สไตล์หรูหราแน่นอนครับ เป็นสีเทามุกนะครับอ่าขอบแม็กยางแม็กน้ำเดิมเลยนะ ยางน้ำเดิมยาง Bridgestone เลยครับอ่ะบอกว่าคันนี้เป็นรุ่น Highlander นะครับ ใครได้คันนี้ไปคุ้มแน่นอนครับ มาเรามาชมภายในกันหน่อยนะรอบคันกันหน่อยนะ เปิดให้ดูเลยนะ นี่คือสภาพรถที่ยังไม่ได้ล้างเลยเลยนะ ไม่ได้ล้างเลยเลยนะ ดูภายในกันหน่อย โอ้โห เบาะหนังนะครับ เบาะหนังน้ำตาลแท้เลยนะ มีหน้าจอนะครับ หน้าจอพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดานะ มีหมดหกเกียร์นะ หน้าจอสัมผัสได้ มีกล้องมองหลังชัดเจนครับ อ่า แล้วก็เบาะหนังเป็นเบาะสีน้ำตาลนะ สี่ประตูครับผม เปิดดูด้านหลังได้เลย เห็นไหมมีที่พับแขนด้วยนะ พับแขนได้สะดวกสบาย นี่คือสภาพรถไม่ได้ล้างนะครับ เดิมๆเลยนะ เห็นชัดเจนเพิ่งมาใหม่ๆหมาดๆเลยให้เห็นชัดเจนกันเลยทีเดียวนะ ว่าเป็นยังไงครับ นี่เลยนะ เครื่องดีเซลครับ กระบะหลังไม่มีการเจาะข้อเกิดขึ้น ไม่มีใส่กระบะ liner นะ เดิมๆนะครับ กล้องมองหลังชัดเจนเลย กล้องจากศูนย์อีซูครับ D-Max นะครับ อีซู D-Max ครับ อ่า รุ่นนี้ครับ ไหนเลยตัว Z นะครับ ดี ดี ไอ ตัว Z ไปเลยนะ บอกว่าคันนี้เนี่ย ผมบอกแล้วว่าป้ายแดงนะ ป้ายแดงคันนี้ขายที่ เก้าแสนหกหมื่นห้าพัน บาท เกือบหนึ่งล้านนะ วันนี้ผมมาขายเพียงแค่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ยังครับ ยังก่อน ยังก่อนนะ ใครวันนี้โปรโมชั่นดูคลิปผมนะ คอมเมนต์ด้านล่าง ใครชอบคันนี้ คอมเมนต์ด้านล่างนะ จอง หนึ่งหมื่น แลก หนึ่งแสน นะครับ ให้ราคาพิเศษเลยเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท งวดผ่อนเพียงหมื่นกว่าบาท อ่า ประมาณหมื่นเอ็ดนะ อย่าพลาดลูกค้าครับ ใครสนใจนะ โทรหาผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สอง สี่ หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ คอมเมนต์เบอร์ข้างล่างได้เลยนะว่าสนใจคันนี้นะเอาดูรอบคันใหม่หน่อย เนี่ยดูคันใหม่หน่อยนี่คือสภาพแบบไม่ได้ล้างนะเดิมๆเลยนะ นี่ครับเป็นไงบ้าง สวยไหม นี่คือ Isuzu นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ ตัว Z นะ อ่า เป็นเกียร์ธรรมดาตัวรองท็อปเลยนะคันนี้ ป้ายแดงเกือบล้านนะ ถูกลงเกือบ สามแสน บาท โอ้โห เป็นไงคุ้มค่าไหมลูกค้าครับ ป้ายแดงต้องใช้เงิน สามแสน ไปดาวนะ แต่ผมไม่ต้องดาวครับ ใครสนใจคันนี้ ติดต่อผมที่เบอร์อีกครั้งหนึ่งครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สอง หก ศูนย์ สาม สี่ หรือแอดทีมงานผมที่ แอด สอง สี่ อาร์ ครับผม เลือกคุณภาพ เลือกคุ้มค่า เลือกทีมงานแบงค์สายโต้ครับ รู้สนใจเงื่อนไขต้องชัดเจนครับผม สวัสดีครับ